สวัสดีครับ ทุกคนเพื่อนๆทุกคนฮะวันนี้มาพบกันอีกแล้วแหมวันนี้ดูฮะให้ทายฮะว่าวันนี้เราจะทำอะไรแน่นอนเห็นไก่แบบนี้เห็นขิงแน่นอนครับผมข้าวมันไก่ฮะแต่ว่าไม่ใช่ข้าวมันไก่ธรรมดานะแต่ข้าวมันไก่นี่ทำด้วยหม้อหุงข้าวแค่ใบเดียวนะ คือข้าวมันไก่หม้อหุงข้าว 100% ผมเห็นคลิปอื่นนะที่เขาทำข้าวมันไก่อะแล้วก็ บอกว่าข้าวมันไก่หม้อหุงข้าวแล้วก็ คือเอาข้าวไปผัดในกระทะก่อนแล้วก็ค่อยเอามาใส่ในหม้อหุงข้าวนั้นผมไม่ทำแบบนั้นนะผมจะทำแบบหม้อหุงข้าว
Okay.
100% เลยโอเคนะก่อนที่จะไปชมกันฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง KORO-KOSO ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะในการทำคลิปดีๆนะฮะต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยว่าข้าวมันไก่ของเราเนี่ยทำออกมาแล้วมันจะน่ากินแค่ไหนนะฮะ โอเคไปเจอกัน ไป เอาละฮะทุกคนเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเรามาเติมน้ำใส่หม้อหุงข้าวกันก่อนนะก็สำหรับ อัตราส่วนก็เราจะใช้ข้าวประมาณ3ถ้วยตวงนะแล้วก็ใช้น้ำที่เราจะใส่ก็ประมาณสักถึงเลข4อ่ะ นี่นะน้ำที่เราใส่ถึงเลข4นะแล้วก็เราจะใส่รากผักชีใส่ลงไป แล้วก็ขิง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ ผมใช้เป็นส่วนน่องติดสะโพกนะฮะโอเคเสร็จปุ๊บทีนี้ปิดฝา แล้วก็ หุงเลยใช้เวลาประมาณ10นาทีนะให้ไก่พอสุกพอ10นาทีเสร็จปุ๊บเราจะเอาไก่ออกมาพักนะครับแล้วก็ใส่ข้าวลงไป แล้วก็ใส่ไก่ลงไปโปะบนข้าวนะแล้วก็หุงอีกให้สุกไปเลยโอเคฮะเดี๋ยวรอประมาณ10นาทีเดี๋ยวใส่ข้าวลงไปตามนะจ๊ะ
Okay.
ฮะระหว่างรอไก่สุกนะเราก็มาทำน้ำจิ้มรอกันเลยส่วนผสมเราก็มีขิงนะมีพริกมีน้ำตาลมะพร้าวนะครับผม มีเต้าเจี้ยว แล้วก็ซีอิ๊วดำ แล้วก็มะนาวนะถ้าเกิดว่าใคร ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวนะฮะ ตามชอบเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำจิ้มกันเลยมา เทลงไปพริกกับขิงนะฮะ เต้าเจี้ยว ใส่ลงไป ผมใส่ประมาณ 3 ช้อนนะ
Okay.
แล้วก็ ซีอิ๊วดำผมใส่ประมาณช้อนหนึ่ง
Okay.
ประมาณนี้ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวประมาณนี้นะ
Okay.
โอเคน้ำตาลมะพร้าวประมาณ1ช้อน ใส่ลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะช่วยในการ คนให้มันเข้ากัน
Okay.
ประมาณนี้ อ่ะแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะ คนไป โอเค ใส่มะนาวลงไป ซีกหนึ่งก่อนนะ
Okay.
ลองคนดู แล้วก็ลองชิมดู โอเคนะหลังจากที่เราปรุงน้ำจิ้มได้รสตามที่เราชอบแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คไก่กันว่า สุกหรือยังนะฮะเดี๋ยวเปิดหม้อดูก่อน โอ้โหนี่เดือดเลยน่าจะพอแล้วแหละ นะ เดี๋ยวเราไก่ออกมาโอเคเดี๋ยวเราตักไก่ออกมาพักไว้ก่อนนะ ชัว โอเคแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปนะ โอเคนะพอเราใส่ข้าวเสร็จเราใส่ไก่ลงไปต่อเลยนะใส่บนวางบนข้าวเลยนะ
Okay.
แบบนี้ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็ หุงต่อเลยให้สุกนะจนกว่าหม้อจะตัด
2,000 years later.
โอเคทุกคนเพื่อนๆตอนนี้ก็ข้าวก็สุกแล้วเดี๋ยวเรามาตัก ไก่ออกมานี่เป็นไงไก่เด้งๆตักไก่ออกมาก่อน เอาใส่จานก่อนนะ ใส่ถ้วยก่อน นี่แล้วก็คว่ำมันลงไป ชั่ว <laughs> นี่ข้าวของเรา เดี๋ยวเรามาหั่นไก่กัน มันไม่ใช่มีดใหญ่นะ โผล่เข้าไป โผล่เข้าไป โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วสำหรับข้าวมันไก่หม้อหุงข้าวของเราวันนี้นะนี่เป็นไงดูอาจจะหั่นไม่สวยซะหน่อยนะเพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพ ไงน่ากินเปล่า โอเค อันนี้ก็ เป็นข้าวมันไก่แบบหม้อหุงข้าว 100% นะไม่มีไปผัดในกระทะเหมือนคนอื่นเขาก่อนนะโอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่า รสชาตินะมันจะอร่อยแค่ไหนนี่อันนี้พิเศษมีซุปต้มยำด้วยนะตากล้องทำให้นะดู หน้าตาดีเชียวน่าจะแซ่บดูแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลย โอ้นี่ เนื้อแน่นๆนี่ดู ดูเนื้อแน่น ทุกคน จะบอกว่าถูกใจกว่าไปกินที่ร้านอีกนะเนี่ยเนื้อไก่มันแน่นมากคือเราไม่ได้ตบนะ <laughs> คือเราแบบว่ามาแบบเนื้อแน่นๆเลยแล้วก็ไม่มีการแล่ให้มันบางนะดูเนื้อแน่น แล้วน้ำจิ้มของเราที่ทำโอ้รสชาติดีมากตอนแรกนึกว่าจะไม่อร่อยนะ แต่แม่งอร่อยเฉยเลยว่ะ ดู คำโตๆคำโต บอกเลยว่า ดีต่อใจอ่ะ <laughs> โคตรอร่อยอ่ะ นี่คำหนึ่งคำโตๆเลย ตบด้วยตบนะ สดชื่นก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้นะนี่หมดนี่คือไก่ผมซื้อมา70 บาทนะสะโพกติดไอ้นะน่องติดสะโพก2ชิ้นนะ70 บาทคือกินกันได้น่าจะ4คนน่ะในราคา70 บาทส่วน <coughs> อันอื่นๆเครื่องปรุงอื่นๆก็มีพวกเต้าเจี้ยวนะที่ว่าที่บ้านมีอยู่แล้วก็ใส่เข้าไปนะเต้าเจี้ยวก็ขวดละ22 บาทแล้วก็พวก รากผักชีนะแล้วก็อะไรอ่ะ ขิง ราคาไม่ถึง100อ่ะก็กินได้น่าจะประมาณ4จานอ่ะ น่าจะ5จานด้วยซ้ำเพราะว่านี้ผมใส่แบบเต็มจานนะจานใหญ่ นี่อย่างนี้เลย ใส่เข้าปากไป โคตรอร่อย ถูกใจ ก็เพื่อนก็ลองทำกันกินดูนะถ้าใครไม่อยากแบบว่าไปกินที่ร้านอ่ะคือกินทำกินเองเนี่ยเราสามารถที่จะปรุงรสชาติน้ำจิ้มเองอ่ะเนี่ยรสชาติน้ำจิ้มเนี่ยผมชอบนะมีความเปรี้ยวแล้วก็กลมกล่อมอร่อยใส่ยังไงก็ ใส่เท่าไหร่ก็ อร่อย นี่ คำหนึ่ง โอเคนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนใครอยากกินก็ลองทำดูนะมีหม้อหุงข้าวแค่ใบเดียวไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ สำหรับช่อง KORO-KOSO ก็คลิปหน้าจะทำอะไรก็ติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ